ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ช่อง Mechatronic Machine นะครับ จะมา แนะนำวิธีการเขียนนะครับ โครงสร้างนะครับของเครื่องจักรนะครับ โครงสร้างของเครื่องจักรด้วยเหล็กต่างๆนะครับ ออย่างตัวนี้นะครับเป็นรูปเครื่องที่ผมได้ทำการเขียนแบบดีไซน์ออกมานะครับ เอาก่อนอื่นนะผมจะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับนะ ในการ เขียน โครงสร้างนะครับพวกของเครื่องจักรต่างๆนะครับ เท่าที่ผมเคยประสบมานะครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็จะมีอยู่สองแนวทางนะครับ คือแนวทางที่หนึ่งนะครับ เราสร้างเครื่องขึ้นมาแล้วก็ทำการเขียนแบบ นะครับ เขียนแบบออกมา ตามที่เราสร้าง สอง เราเขียนแบบก่อนนะครับ แล้วก็ สร้างเครื่องตามแบบที่เราต้องการนะครับ ก็มีอยู่สองแนวทางนะครับ แล้วแต่ตามความเหมาะสม ของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ที่ จะเขียนแบบเครื่องออกมา อ่าตัวนี้นะครับก็เป็นแบบเรามาดูกันนะครับว่าเขียนยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับ อันนั้นอันดับแรกนะครับ ตัวนี้คือโครงสำเร็จนะครับที่เขียนออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เราจะเขียนกันยังไง อ้าวมาดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู การเขียนนะครับนะการเขียนแบบจะเขียนไงเหมือนเดิมนะครับ new นะครับสร้าง new ขึ้นมาแล้วก็เราเลือก part มาเลย นะครับเลือก part มา การเขียนโปรแกรม ตัวนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่งพิเศษหน่อยนะครับ ปกติมันจะเป็นสเก็ตนะครับ ให้เราเลือกคำสั่ง สาม ดี สเก็ตนะครับ ในการ ร่างแบบงานก่อนนะครับ เราจะร่างแบบงานก่อน เห็นไหมครับจะขึ้นสัญลักษณ์มา หลังจากนั้นนะถ้าเราเลือกคำสั่งลายนะครับถ้าเราเลือกคำสั่งลายนะครับ จะเห็นไหมครับจะมีสัญลักษณ์ x y ขึ้นมา เราจะเปลี่ยนแกนได้โดยการกดแท็บนะครับ กดแท็บนะครับ จะขึ้นตำแหน่ง y z z x นะครับ ดังนั้นเราต้องเขียนตามตำแหน่งแกนที่เขากำหนดให้ด้วยนะครับ อ่าผมจะลากก่อน สังเกตดินะครับ เราต้องเขียนตามแนวเส้นลูกศรสีแดงนะครับ ที่เขากำที่เราเลือกเนี่ยนะครับเห็นไหมครับนะเราต้องลากไปตามหัวลูกศรสีแดงเท่านั้นขึ้นหรือลงนะครับนะ อ่าผมจะเขียนข้างล่างไปก่อนนะครับ ก็พยายามให้มัน ได้ตามของตำแหน่งของ snap มานะครับ นะครับ กด escape ออกนะครับ ผมจะล่างคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นขามันนะครับ โครง ตัวนี้นะครับเราต้องกดเปลี่ยนแนวแกนนะครับ กดเปลี่ยนแนวแกนนะครับ โอเค เวลาออกนะครับ ก็กด escape ออกนะครับ แล้วก็เลือกลายใหม่นะครับ เปลี่ยนแนวแกนนะครับ อ่าโอเค กด escape ออกอ่าโอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราต้องกดเปลี่ยนแนวแกนเหมือนกันนะครับนะครับ ตัวนี้ปิดนะครับเดี๋ยวผมจะลบออกอ่าลบออก เมื่อกี้ผมไม่ได้เลือกแนวแกนนะครับ อ่าดูทิศทางนะครับของลูกศรสีแดง อ่าโอเคผมล่างเสร็จแล้ว นะครับทีนี้ผมก็การเขียนแบบโครงสร้างนะครับสิ่งที่เราต้องต้องเรียนรู้นะครับก็คือเรื่องของการใช้คำสั่ง add relation นะครับ add relation จะมีส่วนที่ทำให้เวลาเราแก้งานนะครับขนาดงานมันจะไม่วิ่งหนีเส้นจะไม่วิ่งหนีนะครับ อ่าดูกัน ทำไงก่อนอ่าผมให้เสานี้ เสานี้ เสานี้ เสานี้นะครับเท่ากันนะครับก็คือ equal นะครับเท่ากันแล้วก็โอเคไป ดูไหนนะครับอ่า addition อีกนะครับ สี่ตัวนี้นะครับ อ่านี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เท่ากันนะครับอ่า ที่มันเท่ากันเพราะว่าขนาดนะครับตัวนี้ผมจะกำหนดให้นะครับที่ อ่าผมจะใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรอย่างนั้นนะนะครับอันนั้นผมจะกำหนดให้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ ห้าร้อยมิลลิเมตรก็คือห้าเซน ห้าสิบเซนห้าอันเดียวกันนะครับ ห้าสิบเซนลากไป โดยปกติถ้าเรา กำหนดขนาดถูกกำหนดขนาดครบนะครับนะ เส้นสีมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเส้นสีจะเปลี่ยนเป็นสีดำ นะครับ แล้วมันก็จะเกิดคำว่า fully defined ขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับ อ่าตัวนี้กำหนดจากนี้ มานี้
ก๋วยเตี๋ยวมันไม่เปิดผมเลยซื้อน้ำก่อน
ได้ได้ได้ อ่าตัวนี้ผมกำหนดให้เป็นแปดร้อย นะครับหรือว่าแปดสิบเซนนะครับ อ่าโอเค ส่วนสูงขาอ่าขาโต๊ะขาเครื่องเรานะครับ ผมกำหนดให้สักเป็นร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบ กำหนดให้ไปสักร้อยยี่สิบร้อยยี่อ่า ร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ enter นะ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับนะเห็นไหมครับเส้นโครงสร้างของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำหมดนะครับก็คือเขาเรียกว่า fully defined ตรงนี้นะครับ fully defined ก็คือสมบูรณ์แบบหรือบางคนอาจจะเป็นสีน้ำเงินได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าขนาดเรามันครบนะครับ อ่ะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับอ่ะต่อไปเราจะเขียนในส่วนที่ อ่าส่วนที่ผมจะลองมอเตอร์นะครับอ่าผมก็ เอาตรงนี้นะครับ อ่ะอย่าลืมหัวลูกศรสีแดงนะครับ อ่ะ เขียนแบบต้องซูมหน่อยนะครับ อ่า กดขึ้นไม้ถูกออก escape ออกนะครับ เส้นมันจะ เฉียงจะอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวเราใช้ add relation ช่วยนะครับ escape ออกนะครับใช้ add relation ช่วยแล้วมันจะทำให้ เส้นเรา โอเค โอเค อ่าเมื่อกี้ผมผมพิมพ์ผิดทางไหมครับก็ลบออกนะครับ ลบออกเขียนใหม่นะครับอย่าลืมนะครับต้องลบออกเขียนใหม่เลย อ่ะ อ่ะผมต้องเปลี่ยนแกนใหม่นะครับมาทางนี้ อ่าโอเค นะครับ เสร็จแล้วผมจะกำหนดขนาดเอาเห็นไหมครับเส้นนี้ ครับเส้นนี้ มาถึงนี้นะครับมันยังเอียงอยู่ไหมครับอ่ะ ผมก็จะใช้ add relation นะครับใช้ add relation ช่วยก่อนนะครับก่อนที่เส้นมันจะหนีไป เอาเส้นนี้กับเส้นนี้ ให้อยู่ในแนวขนานกันเห็นไหมครับ เส้นนี้ เส้นนี้นะครับ add relation ไป เอาใหม่ add relation นะครับ เลือกเส้นนี้กับ กับเส้นนี้นะครับ ให้ขนานกัน อ่าโอเค แล้วกำหนดขนาดนะครับ ส่วนเรื่องของการ add relation นี่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับโปรแกรม SolidWorks เนี่ยนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ อ่าตัวนี้ผมสูงไปแล้ว สามร้อยนะครับ อ่าสามร้อย นะครับ อ่าโอเคสามร้อย จากนี้นะตัวนี้ทำไงครับเส้นมันหนีอยู่แล้วก็ add relation ช่วยนะครับเข้ามานะครับ ให้มันมาชนกันนะครับให้มันมาชนกัน อ่า coincident กันนะครับโอเค กำหนดขนาดอีกอันนี้สามร้อยอ่าตัวนี้ อันนี้กับนี้นะครับอ่ากำหนดให้เป็นสามร้อยเหมือนกันนะครับตรงตำแหน่งที่เราจะวางมอเตอร์ ไม่ต้องกลัวนะครับขนาด SolidWorks นี่มันสามารถที่จะปรับแก้ได้นะครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ add relation สมบูรณ์ขนาดสมบูรณ์ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่า fully defined มาครับ จะเป็นสีดำหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจำเป็นไหม มันก็ไม่จำเป็นนะครับ บางทีเราก็ทำงานไปต่อได้นะครับ หลังจากที่เราสเก็ตเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา ออกจากสเก็ตนะครับ โดยใช้คำสั่งนี้นะครับนะครับนะ exit sketch หรือว่าตรงกด review ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ แต่ส่วนมากผมจะนิยมกด review เลย นะครับ อ้าวนะครับ สีจะเปลี่ยนไปจากสีดำเป็นสีเทา ขนาดจะหายหมดแล้ว ทีนี้เราจะเขียนเป็นรูปเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉาก อ้าวเขียนยังไงนะครับ เราจะต้องไปหา toolbar tool หนึ่งนะครับนะ คลิกขวานะครับ แล้วเลื่อนหัวลูกศรลงนะครับ เราจะไปใช้ toolbar คำว่า ตัวนี้นะครับ Weldment นะครับนะอย่างของผมมันขึ้นมาแล้วนะครับ Weldment คือ toolbar ตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้งานนะครับ อ่าผมเอาวางตัวนี้ดีกว่านะจะได้มองเห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอาที่เดิมนะครับ อ่าที่เดิมมันจะวางนี้อ่ะ Weldment ที่เราต้องใช้นะครับก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับคำสั่ง อ่า suction นะครับ suction นะครับอ่าผมเลือกไป หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างมานะครับ ตัวแรกนะครับเป็นมาตรฐานของเหล็ก เหล็กที่เราจะใช้เป็นแบบไหน ก็จะมีแบบ ไอ เอส โอ แบบนิ้วนะครับ รูปร่างของเหล็กนะครับเป็นแบบไหน Angle Iron Sectional Pipe Rectangular นะครับ เอส บี Square นะครับ เราเลือกได้เลยครับ ว่าจะเราเลือกตรงไหน แล้วส่วนตัวนี้ไซส์ นะครับไซส์ก็คือขนาดของเหล็กที่เราต้องการนะครับที่มีอยู่ในโปรแกรม Solidworks ให้เราเลือกนะครับ แต่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ตามที่เราต้องการได้ นะครับ เอาตัวแรกที่ผมจะใช้นะผมจะเลือกเป็นแบบ ไอ เอส โอ นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ มันจะง่าย นะครับ อ่า ผมเลือกใช้เหล็กไล่ เหล็ก Angle Iron นะครับ เหล็กฉากนะครับ พูดง่ายๆเหล็กฉาก
อ่ะดูนะครับนะเราจะ เราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราจะมาสร้างกันต่อนะครับอ่าเราก็โอเคไป อ่า เราก็มาเลือกที่ อ่ะเส้นนะครับนี่ครับ ก็จะเกิดเหล็กฉากขึ้นมา เหล็กขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบห้า นะครับ หนา ห้า มิล อ่าแล้วก็โอเคออกไปนะครับ สร้างไปทีละเส้นก่อนก็ได้นะครับ เราสร้างทีละเส้นก่อน อ่า construction นะครับ อ่าผมเลือก เสานี้เลือกเสาก่อนโอเค ถ้ามันเข้ามาก็โอเคนะครับ อ่าต่อไป นี่ อ่าดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนะ เหล็กฉากมันไม่ได้เข้ามาอยู่ในฉากนะครับ เราสามารถที่จะปรับเข้ามาได้นะครับ เราเลื่อน cursor ลงมานะครับนะวิธีการก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับนะใช้คำสั่ง mirror กับปรับมุมองศาเลย อ่าสมมติเราใช้ mirror เป็นไงครับ เห็นไหมครับอ่า mirror vertical อ่ามันเข้ามาแล้วถ้ามันเข้ามาแล้วก็โอเคนะครับ อีกเสาหนึ่ง เสาไหนอ่าเสานี้เหมือนเดิม โอเค อ่าเห็นไหมครับ มันออกมาข้างนอกนะเราทำให้มันเข้าไปข้างในเราก็เลื่อน cursor ลงมานะครับ วิธีการก็อาจจะใช้ mirror นะครับ อ่า mirror อ่า mirror ไม่เข้าเราก็มีทีหนึ่งนะครับ ปรับตัวนี้นะครับ โดยส่วนมากก็จะเป็นมุม เก้าสิบ อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ อะไรผมลืมละอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมปรับไป เก้าสิบ ก่อน ดูที่มันได้ไหมเห็นไหมครับ มันจะปรับเข้าไป เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่าเห็นไหมครับ มันจะเข้าไปตามที่เราต้องการแล้ว แล้วก็โอเคออกไป อ่าส่วนต่อมานะครับ เราเลือกเส้น เราจะทำข้างบนนะครับทำข้างบน ก็เลือกเส้น อ่าถ้ามันเข้ามาอยู่ในตามแบบที่เราต้องการก็โอเค เลือกเส้นต่อไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้ไหมครับ เหมือนเดิมนะครับนะมันอยู่ข้างบน แล้วก็เลื่อน cursor ออกมา วิธีการก็ปรับก็มีอยู่สองอย่างตัวนี้ครับอ่าผมใส่ mirror เข้ามา มันก็เข้าไป โอเค เส้นเส้นต่อไป อ่ามันอยู่ข้างนอกไหมครับนะ อาจจะใช้ mirror อ่า mirror มาไหม นะ mirror ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้เป็นอะไรมุมนะครับ เปลี่ยนเป็นมุมอ่าผมปรับเป็น เก้าสิบ อ่าเก้าสิบไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไหมครับ เรียบร้อย นะครับอ้าวเส้นต่อมา น่ะเห็นไหมครับ มันออกมาอย่างนี้ แล้วปรับให้มันเข้ามานะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อน cursor มา mirror ดูได้ไหม ถ้า mirror ไม่ได้ก็มาปรับมุมองศานะครับ ปรับไปให้มันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ เข้าไป อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะโอเค เอาแค่นี้ก่อน ต่อมานะครับนะครับ เราจะมาทำการตัด นะครับ ตัดเหล็กตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันมีเส้นหลายเส้นเลยนะครับ วิธีการตัดเราใช้คำสั่ง trim ตัวนี้ นะครับ เนี่ย trim นะครับ เลือก trim มา อ่ะก็จะมีอยู่สี่รูปแบบนะครับ อย่างส่วนข้างบนเนี้ยเป็นโครงของเครื่องนะครับ หรือโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยนิยมใช้กันเป็นอะไรแบบ สี่สิบห้า องศานะครับ อ่าเส้นแรกเส้นที่เราต้องการ ครับจะตัดอ่าเลือก อีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับนะจะเกิดมุม สี่สิบห้า องศาขึ้นมา แล้วก็โอเคออกไป อ่าเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับอ่าสี่สิบห้า องศา ต่อมาผมจะตัดเหล็กเส้นนี้นะครับ ให้มันมามาถึงขอบตรงนี้แล้วก็ทำไงนะครับ trim เหมือนเดิมนะครับ แต่เราให้มันเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ เลือกใช้ end trim นะครับอ่า end ตัวแรกที่เราต้องการจะตัด ส่วนอีกตัวนะครับ เราเลือกเป็น อ่า ตัวนี้อะไรเลยผมอ่านไม่ออก นะ <laughs> ครับ แล้วก็ เลือกส่วนที่เราต้องการจะตัด เห็นไหมครับอ่ะภาพที่เกิดขึ้นเราก็จะตัดเหล็กตรงนี้ อ่ะมันก็จะมีประโยชน์นะครับสำหรับในการทำเวลาเราตัดเหล็กตัดอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวส่วนอื่นๆก็เราก็จะปรับแต่งไปเรื่อยนะครับอ่าตัวนี้สี่สิบห้าองศาสิเหมือนเดิมนะนะครับสี่สิบห้าองศาเห็นไหมมันขึ้นเราต้องมาเลือกคำสั่งตัวนี้นะครับนะ ตัดสี่สิบห้าอ่าโอเค ตัดสี่สิบห้าอีก อ่าโอเค อ่าอีกทีหนึ่งที่นะครับตัดสี่สิบห้านะครับ อ่าโอเคเรียบร้อย อ่าต่อมานะครับตัดเสาเหมือนเดิมนะครับ อ่าตัดเสานะครับอ่าเหมือนเดิมตรงนี้นะ ตัดให้มันต่อเราก็จะใช้ End Trim นะครับง่ายๆนะครับเอาตัวนี้ที่เราต้องการจะตัดตัดกับตัวไหนตัดกับตัวนี้ตัวนี้นะครับสองสองที่โอเค อ่าตัวนี้ End Trim เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วเพื่อนๆก็ทำไปนะครับอ่าจนครบ ทุกเส้นนะครับ อ่าโอเค อ่า ทดลองทำดูนะครับจนครบทุกเส้น อ่าตัดตัวนี้อันนี้ อ่า เพื่อนๆลองทำดูนะครับเดี๋ยวผม ทำจนเสร็จนะครับเพื่อความรวดเร็ว อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เหล็กโครงสร้างนะครับอ่าตามที่เราต้องการนะครับ ตามที่เราต้องการเห็นไหมครับ เขียนง่ายๆนะครับสำหรับการทำเหล็กโครงสร้างนะครับ อาจจะเป็นเครื่องหรืออาจจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับนะก็อยู่ที่แนวทางใครแนวทางมันนะครับ บางคนอาจจะเขียนดีไซน์ก่อน แล้วก็ไปทำงานตามแบบนะครับ หรือช่างบางคนอาจจะทำแบบชิ้นงานโครงการโครงงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาวัดนะครับ วัดขนาดแล้วก็มาเขียนลงใน Drawing นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลตัวเองไว้ว่าเหล็กที่เราใช้ในขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัดยาวเท่าไหร่นะครับ มันก็จะช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้เป็นอย่างมากนะครับ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเขียนเหล็กโครงสร้างนะครับ หรือว่าเขียนเป็นรูปเครื่องโครงสร้างเครื่องนะครับ ฝากไว้ติดตามคลิปต่อๆไปสำหรับการใช้โปรแกรม Solidworks นะครับในการออกแบบในการดีไซน์งานนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ดูจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับผม